กราบสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่าฮักของวาสนา Chanel เบิดสู่ผู้สู่คนค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้วาสนากะมาพบพี่พบน้องพร้อมมีเรื่องที่น่าสนใจ เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ฝากน้อง เช่นเคยค่ะ จะเป็นความรู้แบบใดมาฟังเบิงนะคะ คือสวัสดิ์ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มที่ 2 แล้วเรียบร้อยนะคะ กะผ่านพ้นไปด้วยดี ประสบการณ์ที่ฉีดวัคซีนสวัสดิ์ก็อยากมาเล่าให้พี่ให้น้องฟัง เพื่อว่าผู้ใดกำลังจองคิวฉีดวัคซีนอยู่ ใกล้มื้อแล้วจะเตรียมตัวจั่งใดนะคะ เตรียมตัวรับวัคซีนโดยที่ให้บ่มีผลข้างเคียงหรือให้ผ่านไปด้วยดีนะคะ คือเข็มแรกวาสนาเองมีปัญหานิดนึงนะคะ นิดเดียวก็คือปวดหัวนิดนึง ปวดนิดๆค่ะ บ่ได้ปวดหัวรุนแรง ปวดหน่อยนึง แล้วก็ตัวฮ้อนนิดนึง ก็จะมีไข้ขึ้นอยู่ที่ 38 องศานะคะ 38 องศา แล้วก็ปวดคิง ปวดคิงหน่อยนึง แล้วก็เมื่อยก็คือแบบเพลีย แบบง่วงนอนค่ะ ง่วงนอนอยู่ 2 มื้อเต็มๆนะคะ พี่น้องค่ะ ง่วงนอนอยู่ 2 มื้อเต็มๆ ที่นี่ วาสนากะก็เลยบอกให้คุณหมอฟังเนาะ หลังจาก 2-3 วัน คุณหมอก็โทรมาถามค่ะ โทรมาถามว่า ให้พี่พยาบาลโทรมาถามว่า ฉีดวัคซีนแล้ว คนไข้มีอาการข้างเคียงอะไรไหม มีอาการแพ้บ่ หรือเป็นจั่งใด เล่าให้ฟังแหน่ เพิ่นก็อยากฮู้รายละเอียดว่าวัคซีนโตนี้ แต่ละตือแต่ละโตนี่ มีคนแพ้คนเป็นจั่งใด ผลข้างเคียงเป็นแบบใดเนาะค่ะ สวัสดิ์ก็เลยเล่าให้เพิ่นฟังค่ะ เล่าให้เพิ่นฟัง เพิ่นก็เลยบอกว่า ข้างหน้าปฏิบัติโตแบบนี้เด้อ ว่าซี้ค่ะ บาดนี้ <laughs> คุณหมอเพิ่น พยาบาล พี่พยาบาลเพิ่นก็เว้าฟังว่า พักผ่อนน้อยหรือเปล่า อย่างจั่งซี้เพิ่นก็ถามเนาะ ก็เลยว่าพักผ่อนน้อย กินน้ำน้อย แล้วก็กินกาแฟหลาย ก็เว้าความจริงสู่เพิ่นฟัง <laughs> เพิ่นก็เลยว่า ต่อไปก็ปฏิบัติแบบนี้ คือดื่มน้ำเยอะๆ พักผ่อนมากๆนะคะ แล้วก็ถ้างดได้ ถ้าหากว่ากาแฟมันเป็นต้นเหตุจั่งซี้นะ เพิ่นหมายความว่าก็ไม่ดื่มกาแฟลองดูว่าจั่งซี้ วันนั้นจั่งซี้เนาะ กะสวัสดิ์ก็เลย เข็มที่สองนี่เป็นอาทิตย์เลยนะคะ เตรียมตัวเป็นอาทิตย์เลย คิดว่าจะบ่ให้ปัญหาแบบนั้นมันเกิดขึ้นมาอีกค่ะ เตรียมตัวเป็นอาทิตย์ กาแฟไม่ดื่ม ดื่มน้ำเยอะมาก พักผ่อนเยอะๆ <laughs> ผู้ฟังผู้ชมค่ะ เป็นจั่งใดคะ พอวาดไปฉีดวัคซีนค่ะ เข็มที่สองนะคะ ไม่มีอาการข้างเคียงใดๆ เลยค่ะ บ่มีอาการข้างเคียงอีหยังเลย ฉีดมาแล้ว แขนก็บ่ปวดค่ะพี่น้อง แขนก็บ่ปวด ตอนแรกไปฉีดข้างซ้ายเนาะ ไปฉีดข้างซ้าย ไข้บวมนิดๆ ค่ะ นิดเดียวพอฮู้ว่าเฮาฉีดละ แต่ว่ามันรู้สึกว่าปวดอยู่ 2-3 มื้อ ปวดตรงฉีดนี่เนาะ เข็มที่สอง หลังจากปฏิบัติตัวอย่างนั้น บ่มีการปวดเลยค่ะพี่น้อง บ่ปวดแขนเลย <laughs> กะเลยสวัสดกะเลยอยากมาแนะนำพี่แนะนำน้องเนาะ ว่าก่อนจะไปฉีดวัคซีน ให้เตรียมตัวอย่างดี คือสุขภาพให้พร้อมนะคะ ให้นอนหลับหลายๆ พักผ่อนหลายๆ ว่าเตรียมเข็มที่สอง วาสนาเตรียมตัว 1 อาทิตย์เต็มๆ นะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ ไม่ดื่มกาแฟ นอนเยอะๆ ค่ะพี่น้องคะ ได้ผลเนาะ นี่แหละที่สวัสดอยากมาบอกพี่บอกน้องนะคะ เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆ น้อยๆ ที่ควรจะเอาไปปฏิบัตินะคะ เพื่อที่คุณจะได้รับวัคซีนแล้วไม่มีผลข้างเคียงนะคะ สำหรับคลิปนี้วาสนาขอเว้าส่ำนี้ ขอปิดคลิปนะคะ หวังว่าเพื่อนๆ คงจะได้รับความรู้นะคะ ขอบคุณหลายๆ สำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะ หลับฝันดีค่ะ วาสนา Chanel ค่ะเพื่อนๆ คือเพิ่นก็บอกว่าพักผ่อนเยอะๆ ค่ะ พักผ่อนหลายๆ อันคำว่าพักผ่อนหลายนี่นะคะ คืนที่จะไปฉีด คืนก่อนนอนแล้วตื่นขึ้นเช้าน่ะ สิไปฉีดวัคซีนน่ะ สวัสดนอนบ่หลับค่ะพี่น้อง นอนบ่หลับเป็น คือกระแสข่าวการฉีดวัคซีนนี่ กะเป็นว่าเป็นกระแสอย่างหลาย กะว่าผลข้างเคียงโน่นนี่นั่น อันตราย ผู้ฉีดไปแล้วกะล้มเจ็บป่วยหรือสิ้นชีวิตอีหยังประมาณนี้ กะคิดว่า โอ้ คือย่านแท้ว่าสิ แม่นบ่ คันคำเฮาว่าย่านแล้วเฮาก็กังวล แม่นเฮาสิบอกตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอกนา อิหยังประมาณนี้ แต่ว่าจริงๆ แล้วกะยังกังวลว่าย่านคือเก่านะคะ แล้วกะเกิดความกังวลจนนอนไม่หลับค่ะพี่น้อง วาสนานอนบ่หลับ คือคืนนั้นน่ะ ได้นอน 4 ชั่วโมงค่ะ ได้นอนแค่ 4 ชั่วโมงเอง เพราะว่าย่านแล้วก็นอนบ่หลับประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ นอนไม่หลับแล้วก็ มื้อที่จะไปฉีดวัคซีนนะคะ กินกาแฟ วันก่อนน่ะ กินกาแฟสองแก้ว ก่อนมื้อหนึ่งแล้วมื้อนั้นตื่นขึ้นมากะ ปกติอาหารเช้ามันก็ต้องมีกาแฟนะคะ มีกาแฟแล้วสวัสดิ์ก็นำกาแฟ ดำกาแฟดำใส่น้ำผึ้ง ค่ะ อย่างอร็ดอร่อยว่าซั่นเถาะ <laughs> ค่ะกะกินกาแฟตามที่เคยกิน อันนั้นก็ไม่ควรอย่างยิ่งนะคะบ่ควรอย่างยิ่ง กินกาแฟแล้วก็ดื่มน้ำน่ะ น้อยมากนะคะ มื้อนั้นก่อนจะไป ฉีดวัคซีนคือนัดฉีดวัคซีน 11 โมงนะคะ สวัสดกินน้ำไปแก้วเดียวน้อยๆก็ตอนกินอาหารเช้าก็กินน้ำดื่มน้ำไปน้อยเดียว กินกาแฟแล้วก็น้ำกับกาแฟเท่ากัน ซึ่ง ไม่ควรทำอย่างยิ่งนะคะ พักผ่อนหน่อยแล้วก็กินกาแฟ แล้วก็ กินน้ำหน่อยจังซี่นะคะ นี่แหละก็คือผลข้างเคียง ที่ได้รับก็คือนั่นละเป็นจังซั่นล่ะค่ะ ปวดหัวโตฮ้อนอีหยังไปจังซั่นนะคะ